สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมผีตัวตลกนั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับ ผมจะต้องเอ่อไปตามหาเพื่อนนะครับ เพื่อนผมถูกเจ้าตัวตัวตลกเนี่ยมันจับตัวไปนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวตลกลักพาเพื่อนสนิทของคุณและพาเขาไปยังโดเมนของเขาสำรวจสวนสนุกเก่าที่ถูกทิ้งร้างไขปริศนาหาวิธีเข้าไปในบ้านเพื่อช่วยเพื่อนของคุณนั่นเอง โอเคนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะต้องลองเดินหาอะไรอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ ในนี้มันมีอะไรวะ นั่งได้นะครับ วิ่งได้ด้วย เออขอวิ่งชนเลยแล้วกันนะ โอ้โห ชนกระเด็นเลยครับ ไอ้นี่มันน่าจะใช้กุญแจนะเนี่ย ดูทรงแล้วต้องการกุญแจนะครับ อันดับแรกผมจะต้องวิ่งไปหาอะไรสักที่หนึ่งแถวๆนั้นก่อนนะ เออ เกมเนี้ยผมเคยเล่นมาแต่ว่านานแล้วนะครับ ผมก็จำได้นิดๆหน่อยๆคือมันจำได้ลางๆฮะ ตอนนี้ผมจะต้องวิ่งหาเจ้าตัวบ้านนั้นครับ มันจะมีบ้านที่มีไอ้นี้อยู่นะ ตรงไหนวะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ไง มันจะมีก้อนหินอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็หยิบก้อนหินขึ้นมาปุ๊บ แล้วไงต่อ เคลี้ยงเลยครับ ตรงนี้ อ่า นี่มันจะมีชะแลงอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าชะแลงนี่มันใช้ทำอะไรหรือเปล่าวะ แต่เอาไปก่อนครับ อืม ผมว่าชะแลงเนี่ย ทิ้งไว้นี่ก่อนดีกว่า ผมขอไปเอาอันนั้นก่อนครับ ดูทรงแล้วนะ มันน่าจะมีอีกที่หนึ่ง เหี้ยมาแล้วว่ะ มาแล้วครับ เดี๋ยววิ่งก่อน ตอนนี้มีเรือให้ผมขี่ด้วยนะ ผมจะต้องหาตู้นั้นครับ มันจะมีตู้ เอ่อ ไอ้นี้อยู่นะ ตู้ที่มัน นี่ไง ตัวนี้ป่าวะ โอ้ยไม่ใช่ครับ ใกล้ๆกันกับฝั่งนี้แน่ๆ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะมีตู้หนึ่ง อยู่แถวๆนี้แหละ ในนั้นมันจะมีกุญแจอยู่สักอันหนึ่ง นี่ไง ตู้นี้ มีกุญแจอยู่ จากนั้นนะครับ ขอปาเลย เฮ้ย ไม่ร่วงว่ะ เอาใหม่ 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 ปาใหม่ นี่ครับ อืม โยนแม่ง มีกุญแจอยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งกลับไปที่ไหนดีวะ ใช่กุญแจไอ้นี้ป่าวะ จำไม่ได้ด้วยครับ มันลางๆไง ผมเล่นเกมนี้มานานมากแล้วจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในนี้ก่อนนะว่าใช่กุญแจตัวนี้หรือเปล่าวะ ปึ๊บ เอ้ย ใช่ด้วย ในนี้มีกุญแจหน้าอก หมายความว่าไงวะหน้าอก ไม่คุ้นชินเอาซะเลยนะ เดี๋ยว ผมว่านะ ทิ้งกุญแจตรง ไว้ตรงนี้มันจะหายปะวะ มันจะมีที่ที่หนึ่งที่มันมี สวนเด็กเล่นครับ ที่นี่สวนสนุกที่มันถูกทิ้งร้างไว้นะฮะ แต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าร้างนะ เอ่อ มาเจอรหัสหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ เขียว แดง ฟ้าเหลือง เขียวแดงฟ้าเหลืองนะ นี่ จะมีของอยู่ตรงนี้ เขียว แดง ฟ้า แล้วก็เหลือง โอ้โห หลุด นั่งยองๆครับ ที่นี่มีของแน่ นี่ไง ผมต้องใช้น้ำมันว่ะ น้ำมันนี้ต้องเอาไปเติมเรือแน่ๆ น้ำมันมันจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ว่ะ นี่ นี่แน่ๆเลย นี่ไง ที่เติมน้ำมันครับ เติมก่อนได้ปะ มันเขียนด้วยนะว่าน้ำมันเบนซิน กว่าจะเต็มนี่ต้องใช้เวลานิดหน่อย โอเค กลับไปที่นั่นครับ มันจะมีเรือจอดอยู่นะ เรือจอดอยู่แถวๆบ้านหลังนั้นนี่ ใกล้ๆกัน เรือน่าจะจอดอยู่แถวๆนี้อะ นี่แถวๆนี้ครับ อ้อมหลังนี้ไป มันจะมีเรืออยู่ที่หนึ่ง โอ้โห เสียงน้ำไหลด้วย เติมน้ำมันเรียบร้อย จะกลับไปเอากุญแจครับ กุญแจที่ผมไอ้นี้ไว้ วางไว้นะ ยังไม่เจอตัวตลกเลยนะเนี่ย กุญแจนั่น นั่นไง หยิบกุญแจขึ้นมา ไปที่เรือครับ เฮ้ย ตัวตลกมันยังไม่อยู่แถวนี้นะเนี่ย ดูทรง นู่นไง ปึ๊บ โอ้โห โดนฟัน หัวเราะด้วย มันฟันผมว่ะ ไป เราจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง มาวะเนี่ย ไม่มาครับ โอ้โห แล้วโดนฟันจนเลือดออก ที่นี่มันจะมี กล่องเน่าๆอยู่อันนึง ปึ๊บ มันก็คืออะไรในนี้จำไม่ได้แล้ว เฮ้ย ปืนไว้อะ ปืนช็อตกันด้วย เสร็จ อีลุงมึงเสร็จกูแน่ ข้ามไปเลยครับ จริงๆผมต้องหาเลือดมาหิวตัวเองก่อนนะเนี่ย ดูภาพหน้าจอมันแดงไปเลยครับ มันไม่ได้หายนะ มันต้องหา อะไรมาหิวซะหน่อย โอเค อีลุงนั่นอยู่ไหนวะ กูจะตามล่ามึง เดี๋ยวนะ หิวเลือดก่อนได้ปะ ที่นี่มีเลือดไหมเนี่ย ในนี้ รถไฟนี้ไม่มีเลือดนะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ตายแล้ว หาที่ฮิวเลือดไม่ได้ นี่บ้านนี้น่าจะมีแน่ โอ้ยเหี้ย โอ้ย อือหือ ไฟฟ้าช็อต เอ๊ะ โดนจับมาขังว่ะ สักอย่างหนึ่ง เฮ้ย โดนมันจับมาขังนี่มีก้อนหินอยู่ด้วยเว้ย จับผมมาขังไว้นี่ นี่ไง ที่นี่มีอะไรบ้างวะ ยังไม่ได้สำรวจเลยวะ นี่มันคือห้อง ล็อกด้วย เราสามารถข้ามไปได้เลยนะเนี่ย เอ่อ แล้วช็อตกันผมไปอยู่ไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ใกล้ๆกับ ที่ที่เรา ไอ้นี่ปะ ที่ที่เรามา ตรงที่มันมีเรือ ผมว่าน่าอยู่แถวนั้นแน่ๆ นั่น นู่นไง ไอ้ห่านี่มันก็หลับเหมือนกันนี่หว่า ขอเลยน้อง ขอดูหน้ามันเต็มๆหน่อยดิ เป็นไงวะ เฮ้ย เฮีย มันตื่นวะ ลุกไวเลยนะมึง ไปแล้ว ผมจะต้องเข้าไปในบ้านของมันนะ เอ่อ โห บ้านตัวตลกโคตรใหญ่เลยครับ นี่แหละ อยู่ซ้ายมือ หาทางเข้าก่อนนะ ผมต้องอ้อมไปเพราะว่าเมื่อกี้ มันดักเราอยู่แถวๆนั้น นี่ครับทางเข้าประตู กูเข้ามาแล้ว จับเพื่อนผมมาขังไว้ในนี้ โอ้ย ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า ขอดูในลิ้นชักก่อนนะครับ เดี๋ยวหาของ พอดีเป็นคนชอบค้นหาของ นี่คือ โอเค ไม่มีครับ โอ้โห มีรูปกะโหลกตรงนี้ครับ อืม แล้วมี ไอ จี ให้ด้วยนะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูให้ผมก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่เข้าได้ปะโอ้ย เข้าได้ด้วยเว้ย ที่นี่น่าจะมีกุญแจอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่มีว่ะ นี่ก็ไม่มี นี่ด้วย เอ่อ นี่คือ เฮ้ย เสียงอะไรวะ นาฬิกาตอนนี้หยิบไม่ได้แล้วครับ นี่เปิดได้ปะเนี่ย ที่ไหนวะ เฮ้ย แล้วไอ้ตัวตลกมันจะเข้าบ้านมันไหมวะ นี่แล้ว นี่คือ ไม่มีว่ะ เดี๋ยวนะ อีกห้องหนึ่งครับ มันจะล็อกอยู่ฝั่งนี้ ปึ๊บ นี่มันทางขึ้นแล้วนี่วะ เอ่อ มันจะมีไอ้นี่อยู่ปะวะ เดี๋ยวนะ บ้านมันก็ปกตินะครับ มันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะเนี่ย ต้องการกุญแจด้วย ล็อกอีก โอ้โห ชีวิต นี่ไง มีเจ้าตัวลิ้นชักอยู่ตรงนี้ ขอให้มีกุญแจสักที่หนึ่ง เฮ้ย อย่าบอกว่าลืมใส่กุญแจมาให้ผมในงานงอกเลยนะเนี่ย ไม่มี เฮ้ย มี มีของว่ะนี่ไง นี่คือกุญแจห้องครับ โอเค กุญแจห้องไหนวะ สักที่แถวๆนี้ ไม่ใช่เว้ย นี่ไง เข้ามาพบกับห้องว่างเปล่า เฮ้ย มีรหัสอยู่ฝั่งนี้ด้วยว่ะ อันนี้จำไม่ได้จริงครับ ไม่ได้เล่นนานมาก รหัสก็คือ สองเจ็ดสองห้า เฮ้ย หวยปะเนี่ย มึงใบ้หวยกูแล้ว สองเจ็ดสองห้านะ แล้วไงต่อ สองเจ็ดสองห้า แล้วผมต้องไปที่ไหนวะ สองเจ็ดสองห้า อ๋อ ตรงนี้ว่ะ มีประตูลับตรงนี้ด้วย เห็นเพื่อน นี่ไงเพื่อนกู นั่งอยู่ สองเจ็ดสองห้า ใช่ป่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน เอ่อ สองเจ็ดสองห้า ใส่ ใส่ศูนย์ลงไปด้วยเมื่อกี้ จิ้ม จากนั้นปลดล็อก โอ้โห เพื่อนผมรอดเว้ย ขอบคุณ ออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้ โอเค ไปกัน โอเคนะครับ ท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้านะฮะ จะเป็นเกมอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ